สวัสดีครับได้แล้วครับ ปลาแรด เจอสอง ตัวเล็กมีไล่ตัวครับแต่ตัวใหญ่เจอ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่ไหม ใหญ่นะเนี่ย น่าจะมีสี่โลขึ้นห้าโลได้ครับ โอเคครับมาน เอากระบอกไม้มาเทสให้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับได้แล้วครับ ปลาแรด เจอสอง ตัวเล็กมีไล่ตัวครับแต่ตัวใหญ่เจอ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่ไหม ใหญ่นะเนี่ย น่าจะมีสี่โลขึ้นห้าโลได้ครับ โอเคครับมาน เอากระบอกไม้มาเทสให้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ